สวัสดีครับผมเวสวรชิตนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ในรถ Honda City ตัวใหม่นะครับ City RS นะครับ วันนี้ผมจะมาลองนั่งดูแล้วก็สาธิตวิธีการ ท่านั่งที่ถูกต้องครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ เริ่มแรกนะครับ เริ่มกันเลยนะครับผม นั่งนะครับ ให้หลังชิดเบาะนะครับ ให้หลังชิดเบาะไม่มีช่องว่าง แล้วก็วางมือไปนะครับ ให้พวงมาลัยอยู่ตรงนี้นะครับ ระหว่างข้อมือเรานะครับ เราประสานดูนะครับ แล้วก็ลากมาครับ ตรงกลางพวงมาลัยอันนี้ครับกระชับมือไหมครับ ดูครับ พนักพิงศีรษะเป็นไงบ้างครับ ดันศีรษะมากไหม ถ้าเกิดว่าพวงมาลัยมันสูงต่ำเกินไปเราปรับได้นะครับ ปรับได้ในสี่ทิศทางนะครับในเรื่องนี้นะครับ สักครู่นะครับ สูงต่ำนะครับ เข้าหาตัวลงไปนะครับ แล้วก็ล็อกครับ เป็นตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับ เท้าด้านขวานะครับ อยู่ที่แป้นคันเร่งหรือแป้นเบรกนะครับ เท้าซ้ายนะครับ เราก็วางไว้ที่พักเท้า แล้วก็ก่อนออกเดินทางนะครับ ทุกครั้งเลยนะครับ ก่อนสตาร์ทรถนะครับ ให้เราคาดเข็มขัดนิรภัยก่อนเลยนะครับ คาดเข็มขัดนิรภัยนะครับผม แล้วก็ เท้าเหยียบแป้นเบรกแล้วก็กดพุชสตาร์ทครับ โอเคนะครับสำหรับท่านั่งที่ถูกต้องในการขับรถ เดี๋ยวผมจะลองไปนั่งด้านหลังดูนะครับ ว่ามีความกว้างขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ผมนั่งอยู่ด้านหลังของรถ Honda City RS นะครับผม ถ้าเกิดใครจะมานั่งนะครับ ลองดูได้เลยนะครับ จะสังเกตว่าด้านหลังนะครับ ค่อนข้างจะกว้างนะครับผมเอนหลังได้สบายเลยนะครับ ไม่เมื่อยล้าเบาะค่อนข้างนุ่มนะครับ ผมเบาะค่อนข้างนุ่มนะครับ พื้นที่วางเท้าค่อนข้างจะยาวนะครับ ผมยืดขาได้เต็มที่เลยนะครับ ถือว่าเป็นรถซีดานขนาดเล็กที่ห้องโดยสารค่อนข้างจะกว้างนะครับผม และส่วนหนึ่งนะครับ ด้านหลังของรถตัว City ในรุ่น RS นะครับ จะมี พนักเท้าแขนพร้อมที่วางแก้วน้ำนะครับ ด้านหลังนะครับมีเฉพาะรุ่น RS เท่านั้นนะครับผม ถ้าเกิดท่านสนใจอยากเห็นตัวจริง อยากทดลองขับหรือมานั่งนะครับว่า ห้องโดยสารเหมาะกับตัวท่านไหม เชิญได้เลยครับที่โชว์รูมนะครับผม ถ้าเป็นไม่ได้อยากให้โทรมาก่อนล่วงหน้าครับได้นัดเจอกันนะครับ เบอร์โทรผมนะครับ 0869773671 ครับ เจอกันที่โชว์รูมนะครับ สวัสดีครับ